สวัสดีครับพบเจอกับผมกับเซียนตัวใหญ่ นะครับสำหรับคลิปนี้นี่เป็น พระกุ นะครับ พระกุนาดูนนะครับ เขาเรียกอะไรนะนาคปกกุนาดูนพิมพ์เล็ก นะครับพระนาคปกกุนาดูนพิมพ์เล็กนะครับ พระกุพระธาตุนาดูนเนี่ย นะครับจังหวัดมหาสารคามเนี่ย ถือว่าเป็นพระเก่านะครับ ถือว่าเป็นพระเก่า นะครับก็ อยู่ในยุคสมัยทวารวดี นะครับ หรือที่เขาเรียกว่าดินแดนนครจำปาสีนะครับ ก็แต่กุครั้งแรกนี่ประมาณปี 2522 นะครับ แต่กุครั้งแรกปี 2522 นะครับแล้วก็ กรมศิลป์แล้วก็ชาวบ้านในพื้นที่ช่วยกันขุดนะครับ นะก็ได้พระมาจำนวนเยอะอยู่นะครับแต่ก็ มีทั้งพระแผง ก็เยอะนะครับพระแผงที่หลายๆองค์อะไรประมาณนั้นนะก็เยอะแผงที่เขามาตัด แบ่งๆกัน นะครับเนาะ นะครับแล้วก็ เป็นพวก พิมพ์นาคปก นะครับนาคปกก็มีทั้งปกคู่ปกเดียวพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่ นะครับมีหลายพิมพ์ นะครับ พระกุณาดูเนี่ยเป็นพระที่ถือว่าเก่า นะครับเป็นพระที่ถือว่าเก่าอายุพันกว่าปีนะครับพระกุณาดูเนี่ย นะครับอายุพันกว่าปีนะฮะ นะครับ เก่านะครับก็พระกุณาดูนพระล่อนะก็พันกว่าปีเหมือนกันนั่นแหละ นะครับ องค์นี้เป็นพิมพ์เล็กนะถ้าพิมพ์ใหญ่จะองค์ใหญ่กว่านี้นะครับอย่างนี้เขาเรียกว่าพิมพ์เล็ก นะครับพระกุณาดูน ก็ นาคปกก็บ่งบอกอยู่แล้วครับถึงความปกป้องคุ้มครองป้องกันภัยต่างๆนะครับพระนาคปกเนี่ย นะครับแล้วก็ พระ เขาเรียกว่าไงนะ พวกพระกุ ต่างๆเนี่ยนะครับอย่างผมถือตอนนี้คือเขาเรียกพระกุณาดูนเนี่ย นะครับพุทธคุณก็ เด่นหลายๆเรื่องอยู่แล้วนะครับไม่ว่าสายเหนียว คงกระพัน นะครับเมตตาโชคลาภแล้วก็ปกป้องป้องกันภัยด้วยนะครับ สวยดีนะครับไม่ได้มาถ่ายชมสักทีไม่ค่อยได้มาสักทีพระกูนาดูน นะครับวันนี้ได้มาก็เลยมาหยิบถ่ายให้ชมนะครับว่าเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับเขาเรียกว่ากูนาดูน นะครับเป็นพระนาคปกพิมพ์เล็กนะครับ นะฮะ นาดูนก็อยู่ อะไรนะ มหาสารคาม นะครับ ก็อยู่อำเภอนาดูนแหละครับ นะครับ อยู่อำเภอนาดูน จังหวัดมหาสารคาม ผมก็เคยเข้าไปไหว้อยู่นะครับ เคยเข้าไปอยู่ เคยเข้าไปอยู่นะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้ไว้เท่านี้ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอผมใหม่ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็ขอขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟัง ผิดพลาดอย่างไรนะครับ ผมต้องขอโทษขออภัยไว้ ณ ตรงนี้นะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ